แดน วรเวชเผยความในใจชีวิตหลังแต่งงานกับแพทตี้ อังศุมาลินค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี จนตอนนี้กลายเป็นสามีภรรยาที่น่าอิจฉาสุดๆค่ะสำหรับแดน วรเวชกับแพทตี้ อังศุมาลิน ที่มีความหวานไม่เคยลดและมักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่ตลอด เผยความในใจยาว ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าให้ฟังว่า จริงๆ แล้วทั้งคู่มีอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันเลยจริงๆ และผมกับน้องแพตตี้มีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การทะเลาะสำหรับทั้งคู่ค่ะ แต่ผมกลับมองว่าชีวิตหลังแต่งงานก็เหมือนกับผมได้เดินทางไปท่องเที่ยว และใช้ชีวิตในต่างประเทศก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจ กับการได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ ได้ลองกินอาหารในรสชาติที่ไม่คุ้นเคย ต้องเริ่มพยายามทำความเข้าใจกับภาษาแปลกๆ ที่บางครั้งอาจจะเข้าใจยากมากจริงๆ ในระหว่างก็มีทั้งสนุกบ้าง เหนื่อยบ้าง แต่โดยรวมมันก็จะกลายเป็นความทรงจำที่ประทับใจในชีวิตของผมเสมอ ขอบคุณความแตกต่างของหนูที่เข้ามาช่วยสร้างประสบการณ์ในชีวิตพี่ ให้มีสีสันที่สวยงามขึ้นนะครับ